สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพาไปเลาะสนามหลวงกันนะผมดูบรรยากาศชมวิวกลางคืนนะผมเราจะพาไปเลาะกันดูครับผมว่าบรรยากาศจะสวยงามแค่ไหนครับผม ไป เราไปลุยกันเลยครับผม ตรงนี้ก็เป็นแถวๆหน้าวัดพระแก้วครับผม เราก็จะพาไปชมวิว ครับผมตอนกลางคืนว่าบรรยากาศสวยงามแค่ไหนครับผมดูไฟแสงสีตระการตามากเลยครับผมแถวหน้าวัดพระแก้วครับผม นี่ครับผมตรงกำแพงสวยประดับไฟโอ้โคตรอย่างสวยเลยครับผม ถ้าใครเคยมาตอนกลางคืนนะครับผมจะ เห็นวิวสวยมากเลยครับผมต้องมาให้เห็นกับตาครับผมใครผ่านไปผ่านมาก็ ลองมาขับรถเที่ยวชมดูนะครับผมตรง ฝั่งขวาก็เป็นกระทรวงกลาโหมครับผม กระทรวงกลาโหมประดับไฟสวยมากเลยครับผม สีเหลืองทองอลามเลยครับผมฝั่งซ้ายก็จะเป็นวัดพระแก้วครับผม นี่ครับผมเราจอดดูว่านี่เลยครับ จอดดูไฟครับเราจะวนรอบสนามหลวงสักรอบครับผมแล้วค่อยมาเดินไปดูตรง กระทรวงกลาโหมหรือตรงศาลหลักเมืองตรงข้ามกันก็เป็นศาลหลักเมืองครับผมข้างๆกัน ช่วงเวลานี้รถจะน้อยครับผมเพราะว่าคนเขากลับบ้านกันหมดครับผมหรือกลับต่างจังหวัดครับผม ก็บรรยากาศก็จะน่าขับรถชมไฟชมอะไรครับผมรอบเมืองก็รถไม่ค่อยติดรถไม่ค่อยเยอะครับผม ก็พากันมาเที่ยวชมดูครับผมบรรยากาศจะสวยงามมากเลยครับเวลากลางคืนนะครับผม ฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองครับผม ใครไปผ่านมาก็มาแวะสักการะได้ครับผม ศาลหลักเมืองครับผมอยู่ตรงข้ามกับ วัดพระแก้วหรือตรงสนามหลวงเนี่ยผม ก็ฝั่งซ้ายนี่เขาจะปิดไว้ครับเขาไม่ให้รถเข้าเขาจะให้รถวนไปทางโน่น หลังวังครับผมหลังสนามหลวงฝั่งมอธรรมศาสตร์นะครับผมเขาก็จะให้วนรถไปนู่นครับผมดูชมวิวครับผมแต่ฝั่งนู้นก็สวยครับผม ดูบรรยากาศไฟเขาประดับไฟ ตอนกลางคืนครับผมสวยงามมากครับผม ตรงเส้นลาดดำเนินนี่ก็ประดับไฟตลอดยาวไปถึงตรง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับผมไปทางนู้นนะแต่เราไม่ไปเรา จะอ้อมซ้ายครับผมเราอ้อมซ้ายตรงสนามหลวงครับผมเราอ้อมซ้ายไป ไปดูไฟตรงหลังวังครับผมหลัง วัดพระแก้วครับผมหรือแถวสนามหลวงแล้วก็วนกลับมาเราก็จะมาแวะตรง หน้าศาลหลักเมืองครับเราจะพาไปชมบรรยากาศ ประดับไฟสวยงามเลยครับผม บรรยากาศกลางคืนดีมากเลยคนไม่ค่อยเยอะครับผมคนไม่ค่อยเยอะ ก็บรรยากาศ สวยงามครับผม ดูประดับไฟ ไว้อย่างสวยงามมากเลยครับผม รถโล่งๆครับผมรถไม่ค่อยเยอะนะถ้ารถติดมันถ้ารถเยอะครับผมมันจะบรรยากาศจะไม่ค่อยได้อย่างนี้ครับผม แล้วก็ บรรยากาศแบบนี้พอดีครับผมคนรถไม่เยอะมันก็จะดูไฟสวยงามเลยกลางคืนถ้ารถไม่เยอะมันก็จะดูไฟแบบ ดูแบบเห็นทุกจุดทุกมุมนะครับผม เขาประดับไฟไว้สวยมากเลยผม ข้างหน้าก็จะเป็นมอธรรมศาสตร์ครับผมข้างหน้าเป็นมอธรรมศาสตร์ ไฟครับผม บรรยากาศแบบชิลๆเลยผมตอนช่วงนี้เวลาทุ่ม 2 ทุ่มนะครับผมทุ่มกว่าๆนะครับผมเวลาแบบ นี้มันกำลังได้นะครับถ้าดึกกว่านี้ก็ มันจะเงียบเกินไปครับผมแต่ประมาณนี้แหละมีรถมีลาวิ่งนิดหน่อยครับผมให้เป็นแบบมีเพื่อนมีนี่ครับผม ไม่วังเวงมาก แต่ตอนนี้เหงามากครับผมก็ประมาณนี้ รถก็ไม่น้อยรถน้อยครับผม เราก็ขี่ไปเรื่อยๆครับผมประตูหลังวังครับผมเราก็ เขาจะกั้นไว้ไม่ให้เข้าไปตรง วัดพระแก้วเลยครับเขาจะให้ เบนขวาไปตรงอ้อมหลังวัดพระแก้ว แต่ สำหรับมอเตอร์ไซค์นี่ก็เข้าไปได้เลยครับเข้าไปถึงหน้าประตูวัดพระแก้วแต่ว่าเขาให้เลี้ยวขวาออกครับผม พอมาถึงตรงนี้เขาก็จะ บังคับให้เราเลี้ยวขวาออกเลยผมเข้าซอยนี้ออกไปทะลุไปถนนตรงหลัง วังครับผม นี่ครับผมทะลุซอยนี้มาเราก็จะเลี้ยวซ้ายออกไปครับผม เราก็จะตรงยาวๆไปนู่นเลยครับผมไปตรงทางประตู ทางไปถนนหลัง วัดพระแก้วครับผมเราก็ตรงไปนู่นยาวๆเลยครับผม เขาให้อ้อม ไปทางซ้ายครับผม เราก็จะดูบรรยากาศไฟ ตรงข้างซ้ายนี่ก็เป็นมอธรรมศาสตร์ครับผม เขาจะให้เบี่ยงขวาออกไป ตรงขวามือก็จะเป็นท่าน้ำ ท่าเรือครับท่าเรือไอ ตรงฝั่งขวาจะเป็นท่าเรือท่าช้างครับผม นี่ถ้าตรงไปก็จะเป็นกำแพงวัดพระแก้วครับผมเนี่ย มาดูให้ดูบรรยากาศกำแพงวัด พระแก้วสวยงามมากเลยครับผมประดับไฟ ตลอดคืนนะครับผมถ้าใครไปใครมาก็โอ้ชมบรรยากาศได้เลยครับผม ฝั่งตรงขวามือก็จะเป็นยอด เจดีย์ของวัดอรุณครับผม นี่ครับผม ตรงไปท่าเรือก็ข้ามฝั่งไปวัดอรุณได้ครับผม เลี้ยวซ้ายเราก็จะวนรอบไป วัด พระแก้วครับผมฝั่งขวามือก็จะเป็นวัดโพครับผม เป็นวัดโพที่มียักษ์3ตนนะครับผมอยู่เฝ้าหน้าวัดครับผมฝั่งขวามือก็เป็นวัดโพ ครับ ตรงไปก็จะทะลุเส้นหน้า วัดพระแก้วครับผม นี่ครับผมมันก็จะวนมารอบมาบรรจบกันตรง เส้น หน้าวัดพระแก้วนี้ครับผม เราตรงไปเราก็จะไปแวะศาลหลักเมืองครับผมเราจะไปเดินดูบรรยากาศนั่งตรงหน้าศาลหลักเมืองหรือ ตรง กระทรวงกลาโหมครับผมดูบรรยากาศหน้ากระทรวงกลาโหมสวยงามมากเลยผมเดี๋ยวเราจะพาไปเลาะดูครับผม ก็มา จอดรถตรงหน้าศาลหลักเมืองครับผม นี่ครับผมเราก็จะมาจอดรถไว้ที่หน้าศาลหลักเมืองนี้ครับผม เราก็จะเดินลงไปชมวิวกันครับผมไปเราเดินชมวิวกันครับผม ตรงหน้าศาลหลักเมืองครับผม เขาก็จะมีทัวร์นำเที่ยวพานักท่องเที่ยวมาดู มาชมบรรยากาศตรงหน้าศาลหลักเมืองมีฝรั่งมังค่ามาด้วยครับผมก็จะมีไกด์พาเที่ยวชม เนี่ยครับผมมีไกด์แปลภาษาอะไรให้เรียบร้อยแล้วผมแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ของบ้านเราครับผม นี่ครับผม ตรงนี้จะเป็นป้ายศาลหลักเมืองครับผมเราก็จะ ให้ดูกันชัดๆเลยครับผมดูบรรยากาศรอบเมืองครับผมว่า นี่ตรงหน้าศาลหลักเมืองนี้ เขาประดับดอกไม้ไว้สวยงามมากเลยครับผม นี่ครับผมส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็น หน้าวัดพระแก้วครับผม นี่ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นท้องสนามหลวงครับผมนี่ ดูนี่ครับผมบรรยากาศ ข้างหลัง ด้านหน้า ของวัดพระแก้วครับผมดูสวยงามมากครับผมวิวกลางคืนนี่สวยสุดยอดเลยครับผม ไปเราจะพาไป นี่ครับผมเป็นศาลหลักเมืองครับผมนี่ตรงป้ายศาลหลักเมืองอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วขอพร ขอพรพระเจ้าอยู่หัวครับผม ดูบรรยากาศรอบๆครับผมดูตรงฝั่ง เราจะพาไปเดินตรง หน้า อะไรนะตรงกระทรวงกลาโหมครับผม ข้างหลังก็เป็นสนามหลวงครับผม กำลังเซลฟี่ครับผม ดูบรรยากาศกลางคืนรถโล่งมากเลยครับผมรถไม่เยอะครับผม จะดูบรรยากาศก็สวยงามมากเลยครับรถไม่เยอะ ผมถ้าเป็นกลางวันนี้รถจะเยอะครับผมเพราะว่ารถ เขาก็ยังทำการทำงานอยู่ครับผม นี่เราจะเดินไปดูตรงกระทรวงกลาโหมครับผม เราเดินไปดูสักหน่อยครับผม นี่ผมรถด้านหลังนี่ก็เป็น วัดพระแก้วครับผมก็มีสามล้อนักท่องเที่ยวเขาก็ จัดทัวร์พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมบรรยากาศกลางคืนครับผม เนี่ยผมเราก็จะพาไปเดินชมปืนใหญ่ครับผมหน้ากระทรวงกลาโหม ว่ามันมีปืนใหญ่รุ่นไหนรุ่นไหนตั้งแต่สมัยสงครามโลกหรือสมัยปัจจุบันนะผมหรือว่ารุ่นไหนแล้วก็ จะพาไปชมดูตั้งแต่เป็นไปเป็นมามันนะครับ แต่ประวัติ จะไม่ได้เล่าให้นะครับผมก็ยังไม่ได้ศึกษามาเหมือนกันผมก็ ให้ดู รูปร่างนะครับว่าปืนใหญ่รุ่นไหนแบบไหนก็ ดูเอาครับผม สวยงามมากเลยครับประดับไฟ ประดับไฟอย่างนี้ทุกคืนนะผม เราจะพาเดินดูรอบๆไปฝั่งโน้นนะผม นี่ผมตรงนี้ก็จะเป็นจุดหน้าประตูทางเข้าวัดพระแก้วผมจะมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่ตรงนี้ครับผมตรงที่มือชี้ไปเมื่อกี้ครับผมพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวสวยงามมากเลยครับผม นี่ก็จะมีพวก ทหาร ที่เขาอยู่ประจำการเขารักษาประตูไว้ครับผมนี่ครับผม ยืนประจำการอยู่ตรงหน้าป้าย กระทรวงกลาโหมเนี่ยผมนี่ครับผม สวยงามมากเลยผมให้ดูบรรยากาศสวยๆครับผมนี่ครับตรงป้ายกระทรวงกลาโหมครับผม ให้เดินดูภาพ จะพาชมภาพ ไปเรื่อยๆครับผม ตรง ปืนใหญ่ครับผมนี่โอ้โหสีทองเหลืองสวยอลามครับผม งามจริงๆครับผมงดงาม งดงามจริงๆครับผมเขาประดับ สีสันให้มันแบบสวยงามมากเหลืองอลามเลยครับผม นี่ผม เราก็เดินมาถึงมุมฝั่งนี้แล้วครับผม ก็จะมีทหารรักษา ประตูนี้ไว้ครับผมก็ยืนประจำการอยู่อันนี้ก็เป็นปืนใหญ่ครับผมปืนใหญ่อย่างสวยงามมากเลยครับผมใครที่ชอบศึกษาประวัติศาสตร์นี่ก็จะดู สวยงามมากเลยครับผมทหารยืนเฝ้าประตูครับผม ถ้าเป็นตรงฝั่งนู้น ก็นำรถเข้าไปได้ครับผมแล้วก็ขี่ชม แบบบรรยากาศข้างหลังได้ครับผม ครับแล้วไปเราจะเดินกลับแล้วผมเพราะว่ามันดึกแล้วก็จะ กลับไปครับผม เดินกลับไปที่รถครับผมแล้วก็จะกลับบ้านครับผม นี่ครับผมเราก็จะเดินมาถึงที่จอดรถแล้วครับผม ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมแล้วคลิปหน้าจะ พาไปชมที่ไหนนั้นก็คอยติดตามชมดูครับผม วันนี้ทิดผันออนทัวร์ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ